Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We want to keep reminding you of our upcoming Radiate Seminar in Bangkok.
เราเองก็อยากจะขอย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานสัมมนากระจ่างที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กรุงเทพ
On the 4th of May, which means it's coming up soon.
ในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับนั่นหมายความว่าก็ใกล้เต็มทีแล้ว
We want to gather as many believers as possible.
เราเองก็ต้องการที่จะเห็นผู้เชื่อมารวมตัวกันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
And point them to the new covenant truths.
เพื่อที่เราเองจะได้ชี้ให้เขาเห็นถึงความจริงของพันธสัญญา ใหม่
So that when our heart sees what Jesus has done for us,
และเมื่อหัวใจของเราได้เห็นในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา
our faith will be able to possess those blessings.
ความเชื่อของเราก็สามารถที่จะคว้าหรือว่าฉวยเอาพระพรตรงนั้น ได้
And then we can see with our eyes the promises of God.
และก็จะทำให้เราได้เห็นด้วยตาของเราเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้
And so if you are able, please come and join us in Bangkok.
ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนให้มาร่วมในงานสัมมนาด้วยกันกับเราที่กรุงเทพ
Our worship band will also be there to lead us into the presence of God.
ทีมนมัสการของเราก็จะเดินทางไปที่นั่นด้วยเพื่อที่จะนำเราทุกคนให้นมัสการพระเจ้าแล้วได้รับประสบการณ์กับการทรงสถิตที่ทรงพลังของพระองค์
But if you cannot be there in person, join us online.
แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่กรุงเทพได้ก็ยังสามารถจะร่วมงานสัมมนากับเราผ่านทางออนไลน์ได้
So please register. The description or the link is below this video.
ยังไงอย่าลืมที่จะลงทะเบียนนะคะเรามีลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้สำหรับการลงทะเบียนด้วย
We're really looking forward to having a powerful time together with you.
เราเองก็รอคอยในช่วงวันนั้นที่เราจะได้มีเวลาอย่างมีพลังด้วยกันในวันนั้นนะครับ
We can say that we would not be here this far in the plan of God without the Word of God.
เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าวันนี้เราไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่ใช่เพราะถ้อยคำของพระเจ้า
That's why we want to help every believer be full of the Word of God.
เราเองก็เลยอยากจะช่วยผู้เชื่อทุกๆคนให้เต็มล้นไปด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
Right, so that all of us can see the plan of God
เพื่อเราทุกคนเองจะสามารถเห็นแผนการของพระเจ้าเกิดขึ้นได้
and together go as far as God wants us to go.
และเราทุกคนจะได้จับมือเดินไปกับพระเจ้าให้สุดทางอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราไป
I hope you realized by now that life is short.
มาถึงวันนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าชีวิตเนี่ยมันสั้นนะ
80 years, 90 years.
ไม่ว่าจะ80ปี90ปี
If you want, 120 at the most.
หรือว่าถ้าอยากจะแบบเอาเยอะที่สุดเลย120ปี
But we're not going to live in this body, in this world forever.
แต่ยังไงก็ตามเราไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้แล้วก็ในโลกใบนี้ตลอดไปชั่วนิรันดร์
We have been given this one life here to maximize and to glorify God and to walk in His plan.
เรามีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจให้เราทุกคนเนี่ยดำเนินชีวิตตามแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าดีกว่า
And really, I believe that's the main purpose of our life.
เพราะผมเชื่อว่าตรงนี้คือจุดประสงค์หลักๆของการมีชีวิตอยู่ของเรา
To know God,
การที่ได้รู้จัก พระเจ้า
to walk in His plan,
ดำเนินชีวิตตามแผนการของพระองค์
and to help others.
และเพื่อเราจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่น ได้
And it all begins with the knowledge of God's Word.
แล้วทั้งหมดมันก็เริ่มต้นจากความรู้ที่เรามีในถ้อยคำของ พระเจ้า
We have to, even to stay full of the Holy Spirit,
เราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยการเต็มล้นในพระวิญญาณอยู่เสมอ
we have to be first full of the Word of God.
แล้วเราก็จำเป็นจะต้องเต็มล้นไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
Because the Holy Spirit and the Word of God works together.
เพราะอย่าลืมว่าถ้อยคำของพระเจ้ากับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานร่วมกันเสมอ
And so this is our prayer all the time.
และนี่ก็เป็นคำอธิษฐานของเราทุกครั้ง เลย
And this is why we do what we do.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
So that you can experience the plan of God for your life.
เพื่อที่คุณเองจะได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระเจ้าในชีวิตของ คุณ
Because I'm telling you, nothing is better than that.
ผมบอกคุณเลยว่าเมื่อคุณเลือกที่จะเดินอยู่ในแผนการของพระเจ้าไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขได้มากกว่าสิ่งนี้อีกแล้ว
Really, there's nothing else.
มันไม่มีสิ่งอื่นจริงๆ
And I hope that you will walk in the fullness of God's purpose for your life.
และผมเองก็หวังว่าคุณเองจะได้ดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้าอย่างครบถ้วนทุกประการเลย
And when you do,
และเมื่อคุณเป็นแบบนั้น
even when you have challenges that you face,
ต่อให้ในชีวิตประจำวันคุณอาจจะเจอกับปัญหาเจอกับความน่าท้าทายที่เกิด ขึ้น
you'll still have that passion, that excitement to do what God has called you to do.
คุณก็จะมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ทำงานอยู่ในจิตใจของคุณแล้วมันก็จะเป็นแรงผลักดันเนี่ยให้คุณทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำ
You don't want to wake up every day not knowing why you exist.
คุณคงไม่อยากจะตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วก็มาสงสัยว่าฉันเกิดมาทำไมหรือเนี่ย
I just don't know where my life is going.
แล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตของฉันจะไปต่อยังไง
And that's not God's will for you.
ตรงนั้นก็ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับ คุณ
You need to wake up every day knowing that you have a purpose in God.
คุณจำเป็นต้องตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วก็รู้ว่าตัวคุณนั้นน่ะมีจุดประสงค์ในพระเจ้า
And that you have the strength to push through all the obstacles.
แล้วคุณเองก็มีความเข้มแข็งที่จะสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้
You can look forward every day to seeing the plan of God unfold before you.
คุณสามารถมองไปข้างหน้าแล้วก็เห็นว่าแผนการของพระเจ้านั้นน่ะได้เปิดออกให้กับคุณเห็นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเสมอ
Actually the truth is this.
ความเป็นจริงเลยก็คือ
You were not created to earn money.
คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อจะมาแต่ทำงานทำงานหาเงินหาเงินเท่านั้น
That people think <laughs> that's the purpose of their life.
แต่ผู้คนมักจะถูกหลอกคิดว่าชีวิตมีอยู่แค่ตรงนี้อ่ะ
Now, if you have followed our teaching, we teach about, God's purpose for prosperity and God's will for prosperity and all that.
ถ้าคุณติดตามภารกิจการสอนของเราคุณก็จะเห็นว่าเราเองก็สอนในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าเองก็มีจุดประสงค์สำหรับความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้น ด้วย
But God did not create us to work for money.
แต่พระเจ้าไม่ได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อจะให้เรามาแบบทำงานทำงานแล้วก็หาเงินอย่างเดียว
God created us to work out the potential and the passion God has put on the inside of us.
คือเหตุผลที่พระเจ้าให้เราทำงานเป็นเพราะพระเจ้าอยากให้เราได้ใช้ศักยภาพหรือความสามารถที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราออกมา
And then money follow us.
แล้วหลังจากนั้นแหละเราก็จะเห็นว่าเงินมันก็จะติดตามมาเอง
We don't follow money.
แต่ไม่ใช่ว่าเราทำงานเพื่อคิดถึงแต่เงินเนี่ย
I know many people don't think like that.
ผมรู้ว่าหลายๆคนไม่ได้คิดแบบ นั้น
And so we become slave to money.
มันก็เลยทำให้เราตกเป็นทาสของ เงิน
Now, I'm not saying we don't use money. We don't need money.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการเงินและเราก็บอกว่าเราจะไม่ใช้เงินแล้วก็ไม่ใช่ นะครับ
We don't work for money. Money works for us.
เพียงแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของเราทุกวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อเงินเราต้องให้เงินทำงานให้เรา
The reason for our existence in this world
เหตุผลของการที่เราได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้
is to release the God-given potential on the inside of us.
เพื่อเราเองจะได้มีโอกาสใช้ศักยภาพที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราออกมาเท่านั้น เอง
If you wake up every day just for money,
ถ้าคุณตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วก็คิดถึงแต่เงิน
then that's the lowest <laughs> form of life.
มันก็เป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตที่น่าสงสารที่สุดเลยนะ
You have to wake up excited about God's purpose for your life.
คุณควรจะตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับจุดประสงค์ของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตคุณ
And that's why we need to keep learning and growing in the Word of God.
เราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็เติบโตมากขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้า
Because to think like God, we need the Word of God.
เพราะการที่เราจะคิดเหมือนพระเจ้าเราจำเป็นต้องมีถ้อยคำของพระองค์ด้วย
All right, that's why I always say doctrine is so important.
ผมก็เลยพูดอยู่เสมอว่าหลักคำสอนเป็นสิ่งที่สำคัญ
Okay, so look at Ephesians 4:14.
ให้เรามาดูในเอเฟซัสบทที่4ข้อ 14
It says that we should no longer be children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the trickery of man in the cunning craftiness of deceitful plotting.
เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง
Now, first of all, if your life is a life of to and fro,
ก่อนอื่นเลยนะถ้าการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นการดำเนินชีวิตแบบหันไปทางนั้นทีเหไปทางนี้ที
life just pushes you around in every direction.
เหมือนกับมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตมันก็คุณก็ถูกซัดไปซัดมาไปในทิศทางนั้นทิศทางนี้
That there is no purposeful direction in your life,
ดูเหมือนในชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่มีเส้นทางไม่มีจุดประสงค์อะไรที่ชัดเจน เลยอะ
then that's not God's design for you.
การมีชีวิตแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นชีวิตที่พระเจ้าสร้างไว้ให้คุณเลยนะ
All right? And one of the reasons why people's lives are tossed to and fro
และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมผู้คนถึงดำเนินชีวิตด้วยการหันไปทางนั้นทีหันไปทางนี้ที
is because they don't know the Word of God.
เป็นเพราะเขาไม่ได้รู้จักถ้อยคำของพระเจ้า ไง
If you know the doctrines of the Word of God,
ถ้าคุณรู้จักหรือเข้าใจได้รับการเปิดเผยสำแดงในหลักคำสอนของพระเจ้า จริง
if you become grounded in the truth,
ๆแล้วถ้าคุณเองเป็นคนที่อย่างรากลึกเชื่อมั่นคงในความ จริง
your life will not be to and fro, your life will move in a purposeful direction.
ชีวิตของคุณมันจะไม่แบบหันไปทางนั้นทีหันไปทางนี้ทีแต่ชีวิตของคุณจะมีเส้นทางที่ชัดเจน
Now notice the first part that we should no longer be like children.
เห็นไหมในส่วนแรกบอกว่าเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป
It simply is saying we should not be immature.
ความหมายง่ายๆก็คือเราไม่ควรจะเป็นเด็กแบบนี้ไปตลอดไง
Well, what is the sign of immaturity in the context?
และถ้าเราดูจากในบริบทอะไรคือความเป็นเด็กที่ข้อนี้พูด ถึง
Tossed to and fro by every doctrine.
ก็คือการถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยหลักคำสอนอันนั้นทีอันนี้ที
They don't know what God wants them to believe.
คือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องอันไหนคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้
Yeah.
เชื่อ
They don't know where God wants them to go.
เขาไม่รู้เลยว่าพระเจ้าอยากให้เขาไปที่ไหน
All right. That's a sure sign of immaturity.
อันนั้นก็คือสัญญาณของคนที่ไม่โต
The sign of maturity is not just memorizing the scriptures.
คือสัญญาณของการที่บอกว่าคนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจำพระคัมภีร์ได้แม่นมากอ่ะ
Some people can memorize the Bible
บางคนเนี่ยอาจจะจำพระคัมภีร์ได้เยอะมาก นะ
and still don't understand the core doctrines of the Word of God.
แต่เขาไม่ได้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหลักคำสอนที่มันเป็นแก่นแท้ของ ถ้อยคำไง
See, their belief system is not right.
ระบบความเชื่อของเขามันไม่ได้ถูกต้องไง
And that's where the deception is sometimes.
นี่แหละมันก็อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่หลายๆคนถูกหลอก
People say, well, I went to seminary, I know the Word of God.
บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไปเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ฉันจบพระคริสตธรรมมาฉันรู้จักถ้อยคำ พระเจ้า
I've gone to some seminar, I know the Word of God.
โอ้ยฉันไปงานสัมมนาอันนั้นมาฉันรู้จักถ้อยคำของ พระเจ้า
But if you look at their life,
แต่ถ้าคุณดูชีวิตของเขาอ่ะ
they're tossed to and fro with every doctrine that comes.
เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวก็หันไปเหมาด้วยหลักคำสอนอันนั้นอันนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด
That shows immaturity.
อันนี้แหละเป็นการบอกให้รู้ว่ายังเป็นเด็ก
So brothers and sisters, I'm not trying to condemn anybody. I'm not trying to insult anybody.
พี่น้องทุกคนครับผมไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะมาเหมือนกับว่าต่อว่าใครหรือว่ามาพูดถึงใครในทางไม่ดี
I'm just trying to give you examples according to the Word of God.
แต่ผมแค่พูดถึงความเป็นจริงซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราได้เห็นจากถ้อยคำของ พระเจ้า
All right, so what does God desire for our life?
และพระเจ้ามีความปรารถนาอย่างไรบ้างสำหรับชีวิตของเรา
That we understand what God teaches in His Word.
คือพระเจ้าอยากให้เรามีความเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าสอนเราผ่านทางถ้อยคำของ พระองค์
That when we become mature in Christ,
และทำให้เราเป็นผู้ที่เติบโตขึ้นในพระ คริสต์
and that we're no longer tossed to and fro by every opinion, every doctrine in the world.
เราจะได้ไม่ต้องเป็นเด็กไงหลงไปเชื่อคำพูดตรงนั้นทีหลงไปเชื่อในหลักคำสอนตรงนั้นที
That there is a stability in our lives.
แต่มันมีความมั่นคงอยู่ในชีวิตของ เรา
That there is a divine progress in our lives.
แล้วมันก็มีความก้าวหน้าแบบของพระเจ้าอ่ะที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในชีวิตของเราด้วย
Recently I was sharing with our team about this.
เมื่อไม่นานมานี้ผมเองก็ได้แบ่งปันสิ่งนี้กับทีมของเรา
That the reason some people cannot break out of the cycle of negative things
เหตุผล บางอย่างที่ทำให้คนคนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกมาจากวงจรของการคิดลบตลอด
There are two reasons.
มันมีสองเหตุผลด้วยกัน
One is they're not willing to learn the truth.
เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้เต็มใจที่จะเรียนรู้จักความจริง
All right. And the second reason is they learn the truth, but they're not willing to apply what they learn.
แล้วเหตุผลที่สองก็คือเขาอาจจะเรียนรู้สิ่งที่เป็นความจริงแล้วแต่เขายังไม่ได้ยินยอมที่จะทำตาม
And brothers and sisters, I'm trying to encourage you.
คือผมพูดความจริงตรงนี้เพื่ออยากจะหนุนใจคุณ
Because God's will for us
เพราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราเนี่ย
is that we move in great progress in the plan of God.
คืออยากจะเห็นชีวิตของเราที่ก้าวหน้าไปในแผนการของพระเจ้าทุกๆวันทุกๆปีนะ
Not tossed to and fro.
ไม่ใช่กี่ปีผ่านไปก็ยังอยู่จุดเดิมเหมือนเป็นเด็กหันไปเหมาทางนั้นทีทางนี้ที
Amen.
เอ เมน
And this is our prayer for you,
และนี่ก็คือคำอธิษฐานสำหรับ เรา
that you keep moving forward in the purpose of God for your life.
ที่คุณเองก็จะเดินต่อไปในแผนการของพระเจ้าก้าวหน้าลึกลงไปในแผนการของพระเจ้าก็คือสำหรับชีวิตคุณเองนั่นแหละ
And so open your life to the teaching of God's word.
คุณก็ต้องยอมเปิดใจที่จะฟังคำสอนในถ้อยคำของพระเจ้า ด้วย
And have an intention, a personal intention in your heart to apply what you learn.
แล้วเมื่อคุณเรียนรู้แล้วไม่ใช่หยุดแค่การเรียนรู้เท่านั้นคุณต้องตั้งใจเลยนะว่าคุณจะเอาสิ่งที่คุณเรียนรู้ไปฝึกใช้ในชีวิต
And guess who will benefit first?
แล้วคุณรู้ไหมใครเป็นคนแรกที่จะได้รับประโยชน์
You.
ก็ตัวคุณนั่น แหละ
Because your life will have stability
เพราะว่าคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณเนี่ยมีความมั่นคงหนักแน่นขึ้น
and progress.
แล้วก็ก้าวหน้าอยู่เสมอด้วย
And you'll be able to help others who are going round and round.
แล้วนี่แหละคุณถึงจะสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขายังเดินวนเวียนอยู่ในอ่างได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for your wisdom.
ขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาของพระองค์พระเจ้า
We value your word.
แล้วเราเองให้คุณค่ากับถ้อยคำของพระองค์
And we make your word the highest authority in every area of our lives.
แล้วเราขอยกย่องถ้อยคำของพระองค์ให้มีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือทุกด้านของชีวิตเรา
We thank you for this day.
พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
Thank you for your strength.
ขอบคุณสำหรับกำลังที่เข้มแข็งของ พระองค์
And thank you for your favor
ขอบคุณสำหรับความโปรดปรานของพระองค์
to be in the right place at the right time.
ที่จะช่วยส่งเสริมให้เราได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมเสมอ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We will see you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า